ใครมาซิ่งรถแถวนี้เนี่ย
ไม่ใช่รถซิ่งหรอก นู่น
ป๊า ป๊า ป๊า
ความบันเทิง จะช่วย อะไรได้
ดูหนังทำไมไม่เรียก เอ้าคุณมาเร็ว
ช่วยให้ครอบครัวรวมตัวสายฟ้าแลบ
สวัสดีค่ะพี่หน่อย
จ้าฝากเลี้ยงเจ้าบอยให้หน่อยสิ
สบายมากค่ะพี่ วันนี้เจ้าป๊อปก็อยู่บ้านคงเล่นกันสนุกแหละ
เอามา ยืมหน่อย ยืมหน่อย ป๊
อป เป็นพี่ไปแย่งของน้องมันถูกไหม
เอามา ยืมหน่อย เอามา
ช่วยปราบพยศเจ้าตัวป่วน
คุณพี่นุชมีเรื่องจะเมาค่ะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ซีรีส์เมื่อคืนอ่ะพระเอกนะ
หยุดห้าม spoil พี่ไม่ได้ดูค่ะ
มันคันปากจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอยากจะเล่ามากเลยคุณพี่
ทั้งซอยมีใครคันเท่าคุณน้องไหมคะ
มีค่ะ อยากเมา เอางี้ ดูย้อนหลังได้ค่ะ
โอ้ยเรื่องนี้เลยดราม่าที่สุด
ช็อตต่อไปเด็ดกว่านี้อีกค่ะ
นี่พูดถึงว่านางเอกอะหน้าตาซื่อซื่อ โอ้ย
ช่วยย้อนเวลามาเมาหมอย
อยู่แต่กับเพื่อนอะ
เมียพี่ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่เคลียร์เอง อะไร
ช่วยให้ศึกเล็กใหญ่มันได้ทุกจอ
แม่ ตอนนี้อยากให้แม่ดูแล้ว
What do you love most about Samantha?
โอ้ยรัก ภาษาฝรั่งแม่ฟังไม่รู้เรื่อง
ภาษาไทยแล้ว
เธอมีดีหลายอย่าง และนั่นเป็นสิ่งที่ผมรักมากที่สุดเกี่ยวกับเธอ เธอไม่ใช่สิ่งเดียว เธอเป็นมากกว่านั้น
แกเพี้ยนป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ ผมไม่อยากจะบอกแม่ว่า
แกชื่ออะไร
รัก
คนนี้
แม่ รัก แม่ รัก แม่
ก็แค่เนี้ย แม่ง่วงแล้วไปนอนก่อนนะ
ช่วยเปลี่ยนภาษา love ให้เป็นรัก ถึงตรงเนี้ยคงเห็นแล้วนะครับว่าความบันเทิงที่เข้าใจคุณน่ะจะช่วยคุณได้ทุกเรื่อง ยังไงก็ฝาก สามBB GIGATV ไว้ในอ้อมใจคนไทยด้วยนะครับ